สวัสดีครับผม สวัสดีแฟนมวยที่กำลังรับชมคลิปวิดีโอนี้อยู่นะครับผมสวัสดีเรามาดูมวยวันลุมพินี 81 นะฮะ ซึ่งเป็นไฟท์ใหญ่แบบใหญ่สุดๆเลยนะฮะศึกใหญ่ไตรมาส 3 ของปีนะ เป็นศึกวันลุมพินี 81 นะครับ จะมีการแข่งขันกันในวันที่ 27 กันยานะครับ หรือว่าอีกประมาณสักอาทิตย์กว่าๆนะ อาทิตย์หน้านู้นนะฮะก็จะเปิดศึกกันขึ้นแล้วนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าคู่มวยในแต่ละคู่ในวันนั้นนะ มีแต่คู่ดังๆนักชกที่มีชื่อในไทย หรือว่าต่างชาติหรือว่าต่างประเทศกันทั้งนั้นนะเป็นศึกใหญ่โคตรๆเลยศึกใหญ่มากๆเลย แล้วก็มีคู่ที่น่าสนใจแบบทุกคู่อ่ะน่าติดตามมากนะครับ เดี๋ยวเราจะมาไล่กันนะฮะว่าทั้ง 12 คู่เนี่ยจะมีคู่ไหนนะชกกับใครนะใครชกกับใครกันบ้างนะกติกาอะไรนะมีคู่ที่น่าสนใจเยอะแยะมากมายเลยนะมาติดตามกันคู่ที่1นะฮะคิกบ็อกซิ่งรุ่นฟลายเวทนะฮะฮิวอิวตะนะพบกับโยเซฟอีซาร์นะรอติดตามกันนะครับว่าจะใครจะเก็บชัยชนะไปได้นะคู่ที่2นะมวยไทยแคทเวทนะ132 ปอนด์เอซากุโอกาซาวาระนะพบกับฤทธิเดชสอสมหมายส่วนคู่ที่3นะเป็นคิกบ็อกซิ่งรุ่นแบนตัมเวทนะครับฮิโรกิ อากิโมโตะนะพบกับอีเลียสเอียนนาฮาชินะครับไม่รู้ว่าญี่ปุ่นหรือเปล่านะเอียนนาฮาชิเนี่ยชื่อเหมือนญี่ปุ่นนะแต่ว่าไม่ใช่ญี่ปุ่นนะครับผมคู่ที่4นะครับเป็นมวยคิกบ็อกซิ่งรุ่นฟลายเวทนะครับเป็นนักชกชาวญี่ปุ่นนะทาเครุเซกาวะพบกับทานซินจากเมียนมานะซึ่งทานซินเนี่ยก็เข้ามาแทนแบล็กแพนเตอร์นะที่ถอนตัวไปนะก็น่าติดตามอีกคู่หนึ่งแล้วก็มาดูกันที่คู่ที่ 5 นะมวยไทยแคทเวท 133 ปอนด์นะเป็นเจ้าเสือใหญ่มกรุงเทพธนบุรีนะพบกับสุริยันเล็กพอเย็นยิ่งนะเชื่อกันว่านะไฟนี้จะเป็นไฟที่ทั้งสองคนเนี่ยตั้งใจมากนะแล้วก็หวังที่จะเก็บชัยชนะให้สวยงามนะครับเพื่อที่จะเซ็นสัญญาเข้าสู่วันใหญ่นะซึ่งมีมูลค่ามากนะสำหรับสัญญาตัวนี้นะทั้งสองคนเนี่ยตั้งใจมากนะหวังที่จะน็อกกันทั้งคู่เลยนะฮะต้องรอลุ้นกันนะฮะว่าจะมีการหงายท้องปังงางหรือเปล่านะครับว่าฝั่งไหนจะหงายท้องนะซึ่งเจ้าเสือใหญ่เนี่ยมีความเร็วแต่สุริยันเล็กเนี่ยมีความหนักนะก็ตามชื่อเลยนะหมัดแขว้งควายนะหมัดแขว้งควายนะสำหรับสุริยันเล็กเจ้าเสือใหญ่เนี่ยมวยฝีมือนะรวดเร็วปราดเปรียวฟึบฟับฟึบฟับนะน่าติดตามมากนะครับผมมาต่อกันที่คู่ที่ 6 นะครับผมมวยไทยแคชเวท140 ปอนด์นะครับเสือคิมสจโต้งปาจีนพบกับโอทิสเวกฮอนนะครับน่าติดตามมากคู่นี้นะก็น่าเชียร์นะเสือคิมเนี่ยต้องลุ้นนะครับว่าจะต้าน โอทิสได้หรือเปล่านะครับต้องรอลุ้นนะว่าเสือคิมจะผ่านไปได้หรือเปล่าหรือว่ากดน็อกโอทิสไปเลยนะเชียร์กันให้กำลังใจเสือคิมกันเยอะๆนะครับผมคู่ที่7นะครับมวยไทยรุ่นไฟเทอร์เวทนะครับชาโดสิงห์มาวินพบกับโมฮัมเหม็ดเทียซาลานีนะครับทั้งสองคนก็เคยเข้ามาชกในรายการวันลุมพินีกันแล้วนะฮะต้องลุ้นนะว่าฝั่งไหนจะเป็นฝ่ายชนะนะครับผมคู่ที่8มวยไทยรุ่นสตอมเวทนะครับกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากห่างหายไปอย่างยาวนานนะ 3A ไก่ย่าง5ดาวนะครับเป็นการกลับมาอีกครั้งหนึ่งพบกับอัครามฮามาดีนะฮะ ฮามาดีเนี่ยเอาเรื่องนะแต่ผมเชื่อว่า 3A น่าจะผ่านได้ถ้าไม่โดนจังๆหนักๆเนี่ยผ่านได้แน่นอนนะคู่ที่9นะครับผมมวยไทยรุ่นแบนตัมเวทนะครับน่าติดตามมากสำหรับคู่นี้เสือแบล็คทอพาน49นะครับพบกับกุหลาบดำสจเปียกอุทัยนะครับเสือแบล็กเนี่ยต้องเรียกฟอร์มเกมกลับมานะครับหลังจากไปแพ้เคียมรันนาบตินะฮะโดนเปี้ยงเดียวหงายท้องเลยเรียบร้อยเลยนะครับในไฟล่าสุดนะส่วนกุหลาบดำก็โดนเข่าเสาไฟฟ้านะแทงเข้าหน้านะน็อกไปเหมือนกันนะฮะโดนนาบิลกดน็อกไปนะสู้กับนาบิลยากมากนะเพราะว่านาบิลสูงนะกุหลาบดำเนี่ยเต็มที่นะวันนั้นก็เกือบเอานาบิลลงได้เหมือนกันนะแต่ว่าสู้ความใหญ่ไม่ได้นะนาบิลใหญ่มากนะวันนั้นนะก็เป็นอีกคู่นึงนะที่น่าติดตามมากนะครับสำหรับเสือแบล็กกับกุหลาบดำนะครับมาต่อกันที่คู่ที่10นะครับมวยไทยรุ่นแบนตัมเวทนะครับผมนาบิลอานานพบกับซอลินอูนะฮะแล้วก็เป็นอีกคู่หนึ่งที่ห้ามพลาดนะฮะห้ามกระพริบตาเด็ดขาดนะครับผมเป็นคู่ที่ร้อนแรงสุดๆนะฮะแล้วก็ได้สัญญาวันกันทั้งคู่มาแล้วนะฮะซึ่งไฟนี้นะก็จะเป็นไฟหยุดโลกอีกคู่หนึ่งหรือเปล่า <laughs> ก็เป็นไฟที่น่าติดตามนะผมเชื่อว่าวันนั้นเนี่ยต้องมีแฟนๆชาวเมียนมาเนี่ยเข้าไปชมแบบโอ้โหเยอะเต็มสนามหรือเปล่าไม่รู้นะใครจะได้บัตรก่อนนี่ก็ต้องลุ้นนะว่าคนไทยจะได้บัตรเยอะหรือว่าชาวเมียนมาเนี่ยจะได้บัตรเยอะนะเพราะว่ามีแฟนมวยกันเยอะมากนะสำหรับทั้งสองคนเนี่ยต้องดูว่าซอลิอูจะสู้กับนาบิลยังไงนะเพราะว่านาบิลเนี่ยสูงยาวมากนะและก็ไม่ใช่มวยเก้งก้างด้วยนะ อาจจะดูเก้งก้างอะแต่ว่าหนักหน่วงนะแทงทีเดียวเนี่ยเสยยอดหน้าได้เลยนะแต่ซอเลนอูเนี่ยเหมือนจะไม่แข็งนะเหมือนป้อแป้ป้อแป้นะแต่ว่าเอาเรื่องนะแข็งมากๆนะสำหรับซอเลนอูเนี่ยน่าติดตามครับผมมาต่อกันที่คู่ที่11นะครับหรือว่าคู่รองนั่นเองเป็นมวยไทยรุ่นแบนตัมเวทนะครับผม น้องโอฮาม่ามวยไทยนะจะดับซ่าเคียมรันนาบติได้หรือเปล่านะครับผมซึ่ง ดู rate ราคาที่เปิดออกมานะเขาให้เคียมรันนี่เป็นต่อน้องโออยู่นะ 2-1 นะถ้าดูไม่ผิดนะเคียมรันก็จะเหลื่อมๆน้องโออยู่หน่อยนึงนะอาจจะเกี่ยวกับอายุด้วยแล้วก็รูปร่างด้วยนะจะดูเป็นทางเคียมรันเนี่ย จะใหญ่จะหนากว่าน้องโอนะแต่ว่าความเป็นมวยเนี่ยต้องบอกว่าน้องโอเนี่ยสบายๆนะครับผมราชันฆ่าไม่ตายนะ <laughs> จะสู้เคียมรันได้หรือเปล่าหรือว่าเคียมรันจะโดนของจริงนะ ต้องรอติดตามกันน่าติดตามมากคู่นี้นะคู่เอกนำรายการนะครับผมมวยไทยรุ่นเฟเธอร์เวทนะครับผมซุปเปอร์บอลนะพบกับโจณัฐวุฒินะครับน่าติดตามอีกคู่หนึ่งนะน่าดูมากสำหรับซุปเปอร์บอลกับโจเนี่ยฟอร์มอาจ จะมีแพ้มีชนะนะแต่ว่าทั้งสองคนเนี่ยก็ไม่ใช่ของเล่นของกันและกันนะครับผมซุปเปอร์บอลเนี่ยก็ลูกดักแทงเนี่ยเก่งนะซุปเปอร์บอลเนี่ยแทงตึงตึงตึงเนี่ยโจเข้ามาพรวดพลาดไม่ได้นะโดนแทงโดนเตะนี่สบายนะสำหรับโจเนี่ยก็มีหมัดนะมีหมัดที่ดีนะสำหรับโจณัฐวุฒิก็น่าติดตามนะครับผมใครจะออกอาวุธได้จะแจ้งหรือว่าจะมีการนับกันน็อกกันหรือเปล่าคู่นี้แต่ว่าผมว่าคู่เอกเนี่ยผมว่าไม่น่าน็อกนะเพราะว่าเป็นออกจะเป็นมวยฝีมือกันทั้งคู่นะ <laughs> แต่ยังไงก็น่าติดตามอยู่นะครับทั้งคู่นะ ก็รอลุ้นรอเชียร์กันทั้งหมด 12 คู่นะครับผมน่าดูกันทุกคู่เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยอย่าลืมเข้าไปเชียร์กันในสนามด้วยนะครับใครมีตังค์นะก็ซื้อบัตรเข้าไปเลยนะครับสำหรับผมไม่มีตังค์ก็นอนเชียร์ดูทาง YouTube ในโทรศัพท์หรือว่าทางทีวีช่อง 7 SD ได้ในวันศุกร์ที่ 27 กันยายนนะครับผมสวัสดีลาไปก่อนครับสวัสดีครับ